สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะเช่นเคยวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลศึกยูฟ่าเนชั่นลีกคู่ระหว่างเยอรมันพบกับอิตาลีคู่นี้จะแข่งกันวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีสนามที่แข่งคือสนามโบรุสเซียปาร์ค สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมห้านัดล่าสุดในการเจอกันเป็นทางด้านของเยอรมันเอาชนะไปได้หนึ่งเกมและเสมอกันไปสี่เกมสถิติห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านเยอรมันเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งเกมและเสมอไปสี่เกม ส่วนทีมเยือนอย่างอิตาลีเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกมเสมอสองเกมและแพ้ไปหนึ่งเกม เจ้าถิ่นเยอรมันภายใต้การคุมทีมของ ฮันนี่ฟลิกถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรโดยผลงานที่ผ่านมาพาทีมบุกไปเสมอกับฮังการีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งรูปเกมโดยรวมของทีมถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานมาโกรอยที่ยังบาดเจ็บรวมไปถึงนิโคช็อกเทคแบ็กที่ติดโทษแบนโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่างฮันนี่ฟลิกจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยตัวรุกอย่างไคฮาแวตโทมัสมุลเลอร์ เลรอยซาเน่และ คาริมอเดเยมี ส่วนทีมเยือนอย่างอิตาลีภายใต้การคุมทีมของโรเบโตมันชินีถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดหลังพาทีมบุกไปเสมอกับอังกฤษศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเลโอนาร์โด โบนุซี่ โดมินิโก เบลาดี มอยเซ่ คีน มัตเตีย สคันยี นิโคโล ซานิโอโล อันเดร ปินามอนติ คริสเตียโน บิลากี อเลซานโดร ฟลอรันซี อันเดรีย เบลติ และทอมัสโซ โปเบกาที่มีอาการบาดเจ็บ โดยนัดนี้คาดว่าโรเบโต มันชินีจะทำระบบ สี่ สาม สาม พร้อมวาง มาเตโอ โปลิตาโน จาโคโม ลาสปาโดลี และลอเรนโซ เปเลกินีเป็นทีเด็ดในการล่าสกอร์ นัดนี้เชื่อว่าเยอรมันเอาอยู่ถึงแม้ว่าพวกเขายังไม่ชนะใครในรายการนี้ตลอดสามนัดที่ผ่านมาแต่ทว่าพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆหลังพาทีมไม่แพ้ใครในบ้านมาเจ็ดนัดติดและผลิตสกอร์รวมกันถึงยี่สิบเก้าประตูแถมเกมรับของทีมถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยขณะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างอิตาลีนั้นถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่แถมสภาพความพร้อมของทีมก็ยังไม่สมบูรณ์ดีเนื่องจากมีปัญหาผู้ เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายรายทำให้นัดนี้เชื่อว่า ผู้เล่นดาวรุ่งหลายตำแหน่งคงจะได้ลงสนามซึ่งเมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้งสองทีมแล้วมองว่าเยอรมันดูดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะอิตาลีได้ในเกมนี้สกอร์ที่คาดวันนี้ผมคาดว่าเยอรมันจะชนะอิตาลีด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเฮียเบิร์ดฟันธงครับวันนี้จัดเยอรมันไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม